หาคนเบิ่งครับ ก็จะมีแมงชนิดหนึ่งครับที่อยู่ข้างใน แมง สมัยเด็กน้อยนี่ สมัยเด็กน้อยเอามาขั่วกินครับนั่นครับ แมงเห็นบ่ ดำๆนะครับ เดี๋ยวลองจกให้เบิ่ง โอ้เยอะเลยครับ เยอะเลย นี่นี่ เดี๋ยวมาให้ดูครับนี่ เป็นอาหารชั้นยอดเลยครับอาหารอ่าโปรตีนชั้นยอด นี่ครับจะมีเยอะอยู่ภายในเนี่ยเยอะ แต่ว่าสำคัญคือกลิ่นเขา หอมคลุ้งทั่วบริเวณเนาะ คนบรูนี่เข้าใจว่า <laughs> มีมีซากศพนะครับ กลิ่นมันแห้งอีหลีครับ แต่สวยนะครับสวย สวยงาม